กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมนะฮะเหมือนเดิม Money PS นะครับ โอเคนะครับในของวันนี้ผมก็จะมารีวิวในของตัวแอปพลิเคชันที่สามารถหาเงินฟรีนะครับเข้าในของ พร้อมเพย์นะครับเนาะเข้าในของพร้อมเพย์อย่างเดียวนะครับไม่มีช่องทางในการถอนอย่างอื่นนะครับมีแค่ช่องทางในการถอนก็คือถอนแค่พร้อมเพย์ในช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ เอาละนะครับในของตัวแอปนี้นะครับก็จะเป็นในของตัวแอป ไทยเดลี่ นะครับเรียกว่าเป็นแอปที่ผมรีวิวมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับผมนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับสำหรับผมยังถอนได้อยู่นะครับแต่ใครที่ไม่แน่ใจว่ายังถอนได้อยู่หรือเปล่าก็ไม่ต้องทำนะครับแต่สำหรับใครที่บอกว่าโอเคครับผมถอนได้อย่าลองมาทำด้วยกันก็มาทำด้วยกันได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ผมก็ยังถอนได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าใครที่ถอนไม่ได้ก็แนะนำให้ทำการหยุดเล่นนะครับเนื่องจากว่าในแอป ไทยเดลี่ นี้ไม่มีช่องทางในการติดต่อแอดมินไม่สามารถทำการติดต่อแอดมินได้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น VIP นะครับไม่สามารถติดต่อแอดมินได้สำหรับใครที่ทำการถอนไม่ได้ก็แนะนำให้ทำการหยุดเล่นนะครับก็ราวๆประมาณนี้เนาะ ถ้าใครนะครับที่อยากมาลองทำนะครับก็มาทำได้โดยการกดลิงก์ใต้คลิปมาทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำการ ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับก็สามารถสมัครได้ส่วนวิธีในการสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับซึ่งมันสมัครไม่ยากนะครับก็แค่ทำการสมัครผ่านอีเมลหรือว่า Facebook อะไรประมาณนี้เท่านั้นนะครับง่ายๆครับผมนะ ในของตัวแอปนี้นะครับในการทำงานก็แค่เป็นการทำงานในการอ่านข่าวดูวิดีโอนะครับสำหรับใครที่ชอบดูวิดีโอหรือว่าอ่านข่าวนะครับก็สามารถได้รับเงินนะครับ และยังมีอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะได้รับเหรียญครับเหรียญนะครับเขาจะเอาไปแลกเงินนะครับก็คือเราจะเอาเหรียญไปแลกเงินนะครับ สมมุติตรงนี้นะครับเหรียญของผมนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นเหรียญทั้งหมดของผมนะก็อยู่สักประมาณ 925,760 เหรียญนะครับก็สามารถแลกได้เงินอยู่สักประมาณ 925 บาทนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะจำนวนเงินนะครับที่สามารถเอาไปแลกเงินได้นะครับในการแลกในของตัวแอปนี้นะครับสำหรับใครที่ทำมาอยู่แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในการแลกเงินมันแลกกันยังไงแล้วก็ต้องมีขั้นตอนหรือว่ารายละเอียดการแลกมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับการหาเหรียญในของตัวแอปนี้นะครับก็แค่ ทำการกดรับเหรียญจากตรงนี้นะครับนะเขาจะมีเวลาให้เรานะครับก็กดรับเข้าไปนะครับโอเคแล้วก็รอสักประมาณ3หรือว่า4วินะครับก็ทำการกดปิดเข้าไป ส่วนการดูวิดีโอหรือว่าการอ่านข่าวนะครับก็สามารถอ่านได้นะโดยการ กดไปที่ข้างบนนี้นะครับมันจะมีตรงที่แนะนำประเด็นนะครับอัปเดตข่าวอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถกดไปดูได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านข่าวนะครับนี่ครับสมาคมอะไรบางนี้ความบันเทิงนะครับนี่ครับ โอเคนะครับก็สามารถอ่านได้นะครับเนาะ ถ้าเราจะอ่านข่าวนะครับก็แค่ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับ และมันจะมีให้เราอ่านข่าวนะครับและตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาเลยนะถ้าตรงนี้มันหมุนแล้วมันเต็มเราก็จะได้รับเหรียญฟรีๆนะครับ โอเคนะ พอมันเต็มแล้วนะครับมันจะขึ้นไปมาเป็นในรูปของ ทองคำนะฮะ มันคือเหรียญนะครับนะให้เรากดเข้าไปนะที่ผมขีดเอาไว้นะครับ มันคือเหรียญครับก็ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ ปุ๊บแน่มันก็จะเป็นเหรียญใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยากได้เหรียญเยอะขึ้นนะครับก็ทำการดูวิดีโอตรงนี้หรือก็คือทำการดูโฆษณานะครับ ถ้าเราดูโฆษณาเราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มมาอีก23เหรียญแล้วแต่ โฆษณาแต่ละอันนะครับนะ อันนี้ก็จะได้รับเพิ่มมาอีก23เหรียญก็รวมอีก15เหรียญก็อยู่สักประมาณ38เหรียญได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในการอ่านข่าวดูวิดีโอมันไม่ได้ยากเลยที่จริงๆไม่ต้องอ่านก็ได้แค่ทำการเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับโอเคเนาะ ต่อไปการดูวิดีโอนะครับก็มาดู ในของวิดีโอนะครับให้เรากดจากตรงนี้นะครับ สามารถดูวิดีโอได้นะครับมีข่าวสารเพลงอะไรมากมายนะครับมาดูได้นะครับ เกี่ยวกับอาหารก็สามารถดูได้นะครับข่าวรายการทีวีหนังซีรีส์นะฮะ <laughs> เพลงดนตรีกีฬานะครับตลกอะไรประมาณนี้นะครับก็มาดูได้นะครับมาดูได้มาดูได้นะครับเนาะ ก็เราประมาณนี้นะครับนะ ตามนี้เลยนะครับก็จะมีการลงอะไรมากมายเลยนะครับก็สามารถมาดูได้แล้วก็เราดูเราก็สามารถได้รับเหรียญแล้วก็เอาไปแลกเงินได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปเด่นๆอะไรประมาณนี้ก็มาดูได้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบหาเงินจากในการอ่านข่าวหรือว่าดูวิดีโอนะครับก็ในของตัวแอป ไทยเดลี่ นี้เลยมี เมนูต่างๆเยอะเลยนะครับอ่านข่าวก็ได้นะครับดูวิดีโอดูซีรีส์ความบันเทิง หลายๆอย่างมากมายเลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาครั้งแรกนะครับแล้วก็รหัสแนะนำผมจะทิ้งไว้ข้างๆคลิปสามารถใส่ของผมได้หรือใส่ของเพื่อนๆก็ได้สำหรับใครที่มีรหัสแนะนำก็สามารถเอารหัสแนะนำของตัวเองทิ้งไว้ในใต้คลิปได้นะครับ โอเคเนาะรหัสแนะนำสำหรับคนที่มาใหม่นะครับก็คือหาช่องใส่รหัสแนะนำไม่เจอนะครับที่จริงๆนะครับตอนที่เราสมัครเสร็จปุ๊บนะครับใหม่ๆเลยนะครับสมัครเสร็จปุ๊บอย่างแรกเลยเราต้องมาทำการใส่รหัสแนะนำนะครับรหัสแนะนำมันก็จะอยู่หน้านี้นะครับหน้าภารกิจนะครับมันจะอยู่หน้าภารกิจนะครับ พอเรามาในของหน้าภารกิจแล้วนะครับให้เรามาหาตรงนี้นะครับให้เรามาหาตรงนี้นะอันนี้คือ อันนี้คือนะครับผมใส่ไปแล้วมันก็เลยหายไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่มันยังไม่หายนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ช่วงที่เราสมัครเสร็จนะครับและเราออกจากแอปเข้าแอปใหม่มันจะหายนะครับโอเคเนาะให้เราใส่ช่วงที่เราสมัครเสร็จเลยนะครับ ก็ให้เราใส่เลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า รหัสอ้างอิงนะครับมันจะเขียนว่ารหัสอ้างอิงนะครับหรือจะเป็นทำการใส่รหัสแนะนำเพื่อนอะไรประมาณนี้มันจะเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณอ้างอิงนะที่จริงๆก็ไปดูคลิปวิธีในการสมัครได้นะครับผมได้ทำเอาไว้ให้แล้วนะครับในการใส่รหัสอ้างอิงนะครับเนาะ ในการอ่านข่าวรับข่าวถ้าเราอ่านข่าวจากในการแจ้งเตือนในของตัวแอป ไทเดลี่นี้ถ้ามันมีการแจ้งเตือนมานะครับก็คือถ้ามันมีการแจ้งเตือนมาตรงนี้ว่าอ่านข่าวนะครับถ้าเราอ่านข่าวจากการแจ้งเตือนเราก็จะได้รับเหรียญจากตรงนี้นะครับมันจะมีให้เรารับเหรียญนะอ่านข่าวที่เขาแจ้งเตือนมาครั้งที่1เราจะได้รับเหรียญแล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่3ถ้าเราอ่านครั้งที่3นะครับครั้งที่3เราก็จะได้รับเหรียญนะอย่างเช่นของผมอ่านครั้งที่3แล้วผมก็ได้รับเหรียญก็กดเข้าไปนะครับก็เราประมาณนี้นะครับ ปิดโฆษณาสักครู่นะครับโอเคนะครับมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างเนื่องจากว่าในของตัวแอปนี้นะครับรับเงินจากโฆษณาเอามาจ่ายให้เรานะครับในบางส่วนนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ยังจ่ายอยู่ในปัจจุบันเพราะผมยังถอนได้ส่วนคนที่ถอนไม่ได้ก็ติดต่อไปที่แอดมินแต่ถ้าติดต่อแล้วแอดมินไม่ตอบก็แนะนำให้ทำการอยู่เล่นเลยนะครับพูดตรงๆเลยนะครับในของตัวแอปนี้นะครับ โอเคให้เรามาในของตัวหน้าบัญชีนะครับ ให้เรามาในของหน้าบัญชีนะครับนะ มาในของหน้าบัญชีแล้วให้เรามาจัดรางวัลครับอันนี้ก็คือจะมาทำการจัดรางวัลก็คือทำการหมุนสปินอะไรประมาณนี้แหละ1วันสามารถหมุนได้1ครั้ง1วันสามารถหมุนได้1ครั้งนะอันนี้ผมทำการหมุนแบบไปแล้วนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้หมุนนะครับก็สามารถหมุนได้และใครที่อยากหมุนต่อก็สามารถหมุนได้โดยการดูวิดีโอโฆษณานะครับถ้าเราดูวิดีโอโฆษณาเสร็จแล้วก็สามารถหมุนได้นะครับถ้าเราหมุนแล้วตรงกล่องนี้ทุกคนเห็นไหม ถ้าถึงตรงกล่องนี้แล้วนะครับก็สามารถกดรับกล่องก็คือดูว่าเราจะได้ประมาณกี่เหรียญก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเรามาในของหน้าภารกิจต่อแล้วกัน สำหรับใครนะครับที่อยากโหลดแอปพลิเคชัน อยากโหลดเกมแล้วก็ได้รับเหรียญก็สามารถโหลดได้จากตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับนะ ให้เรากดเข้าไปนะครับมันก็จะมี การโหลดแอปพลิเคชันโหลดเกมต่างๆมากมายแล้วก็รับเหรียญนะครับเนาะส่วนเงื่อนไขในการ โหลด แอปหรือว่าโหลดเกมที่เราจะได้รับเหรียญก็เขาจะมีเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่คุณดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นนะครับนะ ข้อ1นะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วก็ให้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับส่วนข้อ2ก็คือให้เรากดเปิดนะครับแล้วก็ ในวันถัดไปนะนับถอยหลังหลังจากสิ้นสุดก็คือรอให้เขานับถอยหลังนะครับถ้ามัน สิ้นสุดเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับก็เราประมาณนี้นะครับ กด ได้ทั้ง2อันเลยนะว่าเราจะไปโหลดอันไหนนะครับอันนี้2อันเลยนะครับสามารถไปดูได้กดไปดูได้นะครับเนาะ โอเคสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนก็สามารถแนะนำได้นะครับโดยการกดจากตรงนี้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะ พอเราทำการกดเข้ามาแล้วมันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนมาหาเงินตอนนี้นะครับก็ให้เรากดเข้าไปหรือจะเชิญเพื่อนในการคัดลอกจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแชร์ Facebook LINE ก็ได้นะครับถ้าเราจะเชิญเพื่อนก็ให้เรากดเข้าไปนะครับเนาะ กดเข้าไปปุ๊บก็ประมาณนี้ก็ให้เราทำการคัดลอกไปได้เลยนะครับ คัดลอกแล้วก็มันจะเป็นคัดลอกลิงก์นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรหัสแนะนำของเรานะครับนะอันนี้คือรหัสแนะนำของผมนะ ส่วนของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับก็ให้เราคัดลอกรหัสแนะนำไปให้เพื่อนๆไปใส่นะครับช่องในการใส่รหัสแนะนำก็อยู่ในของหน้าภารกิจให้ทุกคนหาดูว่าตรงไหนที่มันมีคำว่าอ้างอิงนะครับรหัสอ้างอิงหรือว่าและรหัสแนะนำเพื่อนก็ให้เรากดจากตรงนั้นไปแล้วก็ใส่รหัสแนะนำไปนะครับเนาะ นะครับถ้าเราทำการแนะนำเพื่อนได้เยอะๆเราจะได้รับVIP นะครับเนาะเราจะได้รับ VIP พอเราได้รับ MVP เราก็สามารถมีช่องทางในการติดต่อแอดมินได้นะครับแล้วก็ไปแจ้งปัญหาอะไรต่างๆมากมายได้นะครับก็เราประมาณนี้แต่ผมพูดตรงๆเลยแอดมินของ ไทยเดลี่นี้ไม่ค่อยตอบนะครับถ้าเราทำการทักไปแล้ว ไม่ค่อยตอบมาเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็เราประมาณนี้ และยังมีรางวัลอีกมากมายเลยนะครับเนาะ รางวัลต่างๆนะครับส่วนการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับนี่ครับรายละเอียดในการเชิญเพื่อนนะครับนี่ตรงนี้นะครับรายละเอียด รายได้ในการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนได้เยอะๆนะครับนะคือตรงนี้นะครับ ผมเชิญเพื่อนทั้งหมดประมาณ 1,359 คน ผมได้รับเงินแล้วสักประมาณ 5,000 บาทนะครับส่วน 18,000 บาทนี้ ผมยังไม่ได้นะเพราะว่า 18,730 บาทตรงนี้นะครับ คือเพื่อนคนที่ผมเชิญไปเขาไม่ทำการเล่นหรือว่าเขาไม่เล่นแล้วผมก็เลยไม่ได้เงินจากตรงนี้นะครับโอเคเนาะ ถ้าเพื่อนที่ผมเชิญเขายังเล่นอยู่นะครับแล้วก็เขาทำการล็อกอินครบ7วันนะครับผมก็จะได้รับเงินแต่ว่าเขาล็อกอินไม่ครบผมก็เลยไม่ได้ ตรงนี้สำหรับใครที่สงสัยนะครับผมก็บอกเอาไว้ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆก็มาดูกันได้นะครับ เรื่องในการถอนในของตัวแอปนี้นะครับก็ถ้าเราจะทำการถอนก็ให้เรากดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แลกเงินนะครับนะ โอเค ตรงนี้ผมขอบอกตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสแนะนำของทุกคนนะครับ รหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ในหน้านี้เหมือนกันนะครับเนาะก็ให้เรากดไปนะครับ ถ้าเราจะแลกเงินก็ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ รอสักครู่นะครับ ปุ๊บก็จะมาโผล่มาในของหน้านี้นะครับ และ ยังมีอีกตรงนี้อีกนะครับตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ก็คือถ้าเราเล่นในของตัวเกมนี้นะครับ ถ้าเราเล่นในเกมนี้นะครับ จะได้รับเงินประมาณ 500 บาทเลยนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขตามนี้นะครับ ลงทะเบียนรับ 5 บาท เล่นเกมวันที่ 1 รับ 50 บาท เล่นเกมวันที่ 2 รับ 100 บาท เล่นเกมวันที่ 3 รับ 188 บาท เล่นเกมวันที่ 4 รับเงิน 388 บาท เล่นเกมวันที่ 5 ได้รับ 500 บาท ผมคิดว่าน่าจะรวมกันน่าจะประมาณได้เยอะอยู่นะครับนะ ก็ลองมาเล่นกันนะครับ ส่วนผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะว่ามันได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือผมถอนในของตัวแอปนี้ถอนได้จริงนะครับเนาะ ส่วนในการถอนนะครับ เรื่องในการถอนผมได้ทำคลิปวิธี หรือว่าได้ทำคลิปรายละเอียดในการถอนเอาไว้ให้แล้ว ส่วนวิธีในการถอนก็สามารถไปดูได้ ลิงก์คลิปวิธีในการถอนผมได้ทำเอาไว้แล้ว ทุกคนสามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูคลิปวิธีในการถอนเงินจากแอป ไทยเดลี่ นี้ได้เลยนะครับ โอเคเนาะ เอาละนะครับ การถอนก็จะมีการถอนอยู่ที่สักประมาณ 10 บาท 50 บาท 100 200 500 1,000 บาทนะครับ แต่นะครับ 10 บาทจนถึง 500 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ 10 บาทจนถึง 500 บาทตรงนี้ถอนได้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีการถอนครั้งที่ 2 อีก ถึงแม้เราจะในปีนี้เราถอนหนึ่งครั้ง ปีหน้าเราก็ไม่สามารถถอนทางการถอนได้แล้ว แต่ถ้าเรายังถอน แบบไม่จำกัดก็ถอนแค่ 1,000 ก็คือถอน 1,000 ถอนได้เรื่อยๆนะครับ ถอนได้ทุกวัน ถอนได้ทุกครั้งทุกเวลา แต่ถ้าเป็นในของ 10 บาทถึง 500 บาทถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น วันอื่นๆไม่สามารถทำการถอนได้แล้วนะครับ ก็ราวๆประมาณนี้ โอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจในของตัวแอป ไทยเดลี่ นี้นะครับ แล้วก็อยากลองมาทำด้วยกัน ทำกันดูอ่านข่าวดูวิดีโอรับเงินก็มาทำด้วยกันได้นะครับ ลิงก์วิธีในการสมัคร อยู่ใต้คลิปเช่นกัน โอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ